ข้าพเจ้าพูดถึงซึ่งพระพุทธ พระธรรม และพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อม บูชาพระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้นะครับจะนำทุกท่านมารับฟังกันในเรื่อง พระธรรมคำสอนของหลวงพ่อพุธ ฐานิโย ในเรื่องของการระงับความโกรธ ความโกรธเป็นอารมณ์ปกติที่คนทั่วไปก็คงเคยรู้สึก แต่ถ้าเราไม่สามารถควบคุมความโกรธของตนเองได้ ก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาความสัมพันธ์ การทำงาน หรือกระทบต่อคุณภาพชีวิตได้ ดังนั้นเราจะต้องหาหลักยึดเพื่อระงับใจตนเอง อบรมใจตนเอง เพื่อระงับความโกรธให้ได้ ดังคำสอนของพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ หากสอนใจตนเองด้วยวิธีการต่างๆแล้ว ยังไม่อาจดับเพลิงแห่งความโกรธที่ลุกไหม้เผาใจอยู่ลงได้ วิธีต่อมาให้ลองใช้วิธีอบรมใจตนเอง ด้วยคำสอนของพระพุทธเจ้า เช่น นึกถึงคำสอนของพระพุทธองค์ที่ทรงสอนภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย หากโจรใจเหี้ยม พึงเอาเลื่อยมาเลื่อยเธอให้ขาด เป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ ถ้าผู้ใดยังคิดประทุษร้ายโจรนั้นอยู่ ผู้นั้นยังหาชื่อว่าจะทำตามโอวาทเราไม่ พระองค์ทรงเตือนพวกเราว่า แม้จะถูกทำร้าย แต่ถ้าไม่โกรธ ความเจ็บนั้น จะอยู่เพียงแค่กายภายนอก แต่หากโกรธ ความเจ็บจากการถูกทำร้ายนั้น ซึมลึกเข้าไป เป็นความทรมานของจิตใจ และฝังแน่นอยู่ในใจ เป็นความเจ็บทรมาน ข้ามภพ ข้ามชาติ นั่นคือความพยาบาทอาฆาต จองเวร อย่างไม่มีวันจบ เพียงไม่แค่ความโกรธเท่านั้น ชีวิตก็เป็นอิสระแล้ว จากการเป็นทาสของความพยาบาทจองเวร อีกพระโอวาทหนึ่ง พระองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ใดโกรธตอบ ผู้นั้นเร็วกว่าผู้โกรธก่อน ผู้ไม่โกรธตอบ ชื่อว่าเป็นผู้ชนะสงคราม ที่ชนะได้โดยยาก ผู้ที่รู้ว่าคนอื่นโกรธตัวแล้ว แต่ส่วนตนเป็นผู้มีสติสงบเสงี่ยมอยู่ ชื่อว่าประพฤติตนเป็นประโยชน์แก่คนทั้งสองฝ่าย คือทั้งแก่ตนและผู้อื่น พระพุทธองค์ทรงสอนไม่ให้ตอบโต้คนที่กำลังโกรธอยู่ ด้วยการโกรธตอบ แต่ทรงสอนให้อภัย ให้รีบดับทุกข์ ดับความโกรธในใจของตนนั้นลงเสีย เป็นที่พึ่งแก่ตน ทั้งยังเป็นที่พึ่งแก่คนอื่นได้ด้วย เพราะเมื่อเราไม่โกรธตอบ ไม่ทะเลาะตอบ ก็เหมือนไม่ยื่นมือออกไป รับการปลอบของเขา เสียงปรบมือก็ไม่มี ปรบมือข้างเดียวย่อมไม่ดัง เมื่อไม่มีคู่ทะเลาะด้วย ไม่ช้าเขาก็เย็นลงเอง อย่างเป็นนักเสียสละ ไม่เข้าท่าที่จะขอเย็นเป็นคนสุดท้าย หลังจากคนอื่นเย็นลงแล้ว มีคำสอนของพระพุทธองค์ที่ควรนำมาอบรมตนอีก เช่น คำสอนที่อุปมาคนโกรธว่า เหมือนกับด้นฟืนเผาผี ที่ไฟติดทั้งสองข้าง ตรงกลางเปื้อนคู จะจับข้างไหนของปลายทั้งสอง ก็ล้วนแต่ร้อน จะจับตรงกลางก็เปื้อน ความหมายว่า คนขี้โกรธเป็นคนที่คบยาก ใครที่คบด้วย ต้องคอยระวังตัวอยู่เสมอ จะทำอะไร หรือจะพูดอะไร ก็ต้องคิดแล้วคิดอีก เกรงใจจะทำให้เขาโกรธ อีกประการหนึ่ง คนขี้โกรธมักเป็นคนเข้าใจอะไรได้ยาก ต่อให้พยายามอธิบายอย่างไร ก็ไม่รับฟัง ใครสอนก็ไม่ได้ เขาจึงเป็นคนที่ไม่มีเหตุผล เป็นคนที่ไม่ยอมใคร เอาแต่ใจตัวเอง จึงเป็นคนที่ผู้อื่นไม่คบด้วย ลำบากใจ อยู่ด้วยยาก เอาใจไม่ถูก หรือจะหมั่นเตือนตนเอง ให้นึกถึงความปรารถนา7ประการ ของคนในเวลาโกรธกัน ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ดังต่อไปนี้ อโหวตายัง ทุพพันโนอัสสะ อย่าให้คนที่ตนโกรธนั้น เป็นคนมีผิวพรรณ น่าทุเรศทุรัง อโห วาตยัง ทุกขังเสยยะ ไม่ปรารถนาให้อีกฝ่าย อยู่เย็นเป็นสุข แต่ต้องการให้เขา อยู่ร้อนนอนทุกข์ ประสบแต่วิบากกรรม เลวร้ายตลอดชีวิต ณประจุโถ เสยยะ ไม่ปรารถนาเห็นความสำเร็จของกันและกัน ความปรารถนา ในอารมณ์ตอนนั้นคือ อยากเห็นอีกฝ่ายประสบแต่ความพินาศ ย่อยยับเสียหาย ณโภควาอัสสะ ไม่ปรารถนาเห็นความเจริญของกัน อยากเห็นแต่ความเสื่อมทรัพย์ อับโชคแห่งกัน ไม่ว่าจะลงทุนอะไร หวังให้เขาพบ แต่ความขาดทุนสูญเสียกำไร กลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัว ไม่มีแม้แต่หลังคา จะคุ้มกะลาหัว นั่นแหละจึงจะเป็นความสุข ณยสา วาอัสสะ ไม่ปรารถนาจะเห็นอีกฝ่าย มีเกียรติยศชื่อเสียง เป็นที่ชื่นชอบยอมรับของใครๆ ต่างฝ่ายต่างอยากเห็นกันและกัน เป็นที่อับอายขายหน้า ของคนทั่วไป นมิตตวาอัสสะ ไม่ปรารถนาจะเห็นอีกฝ่าย เป็นที่รักของใครๆ สิ่งที่อยากเห็นคือ ให้เขาเป็นคน ที่คนทั้งหลายพากันรังเกียจ ชิงชัง ไม่มีใครอยากคบค้าสมาคม เป็นเพื่อน หรือร่วมหุ้นธุรกิจด้วย นกายสะ เพทา ปรามรณา สุขติง คัสคังโลกัง อุปัชเชยะ อย่าให้คนที่ตนโกรธนั้น แม้ตายไป ก็จงตกนรกหมกไหม้ ไม่มีสวรรค์ชั้นใดๆ เปิดประตูต้อนรับ ไปไหนมาไหน ขอให้มีอภัยอันตรายเกิดขึ้น จึงมักจะได้ยินคำสาปแช่ง ในทำนองนี้อยู่บ่อยๆ จากคนที่โกรธกัน นี่คือความปรารถนาในใจ ของคนที่โกรธเกลียดกัน อยากให้เกิดขึ้นแก่กันและกัน ดังนั้น เวลามีใคร มาทำให้โกรธ อย่ารีบโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ไปตามที่เขาตั้งใจยั่วยุ อย่าให้ความรู้สึกว่า เจ็บใจจัง มันทำให้ฉันโกรธ มาทำให้คนนั้นเป็นสมปรารถนา ถามใจดูว่า 1. ยินดีจะรับยาพิษ ที่มีคนยื่นมาให้ด้วยประสงค์คิดร้าย เอามาดื่มกินหรือไม่ 2. ยินดีจะรับก้อนถ่านไฟร้อนๆ ที่มีคนยื่นให้ มาด้วยความประสงค์ร้าย เอามาวางไว้บนหัว ของตัวเองหรือไม่ 3. ยินดีจะลงไปคลุกตัว ในหลุมศูนย์สกปรก เน่าเหม็น ตามคำท้าทายของเขาหรือเปล่า 4. ยินดีจะให้ใครๆ เขาโยนก้อนหินอันหนักอึ้งลงบนบ่า อย่างไร้ความจำเป็นหรือไม่ การที่ยินยอมให้ความโกรธเกิดขึ้นในใจ โดยไม่รีบดับมันในทันที ซ้ำยังเติมเชื้อลงไป เร่งความโกรธให้แรงขึ้น เท่ากับว่าได้ยินยอมให้ผู้อื่นมาทำร้ายตัวเอง โดยตัวเองให้ความร่วมมือ เหตุการณ์เรื่องราวที่จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้ มีอยู่ว่า ได้มีหลวงพ่ออยู่รูปหนึ่ง ท่านได้ปลูกต้นไม้ ไว้ในกระถางเล็กๆ ด้วยความที่ท่าน เป็นคนปลูก ด้วยความทนุถนอม กล้วยไม้ที่ปลูก ก็เริ่มแข็งแรง และมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นทุกวันทุกวัน แต่ก็มีวันหนึ่ง ที่หลวงพ่อท่าน จะต้องออกไปทำธุระข้างนอกหลายวัน เลยฝากไว้กับลูกศิษย์ลูกหาคนหนึ่ง ให้ดูแล ลูกศิษย์คนนั้น ก็ดูแลเอาใจใส่อย่างดี แต่มีอยู่วันหนึ่ง เขาก็ต้องออกไปทำธุระ ข้างนอกเช่นเดียวกัน แต่ก่อนที่จะออกไปนั้น ก็ได้นำกระถางต้นไม้ ไปวางตากแดดอยู่ริมหน้าต่าง หลังจากนั้นไม่นาน ก็มีลมพายุเข้ามา อย่างไม่ทันได้ตั้งตัว จนทำให้กระถางต้นไม้นั้น หล่น ตกลงมา แตกบนพื้นด้านล่าง กล้วยไม้อันสวยงามก็หักลง และเมื่อลูกศิษย์กลับมาเห็น ก็ตกใจเป็นอย่างมาก และกลัวที่จะโดนหลวงพ่อท่านตำหนิอีกด้วย หลังจากผ่านไปไม่กี่วัน ครบกำหนดเวลาที่หลวงพ่อจะต้องกลับมา จากการไปทำธุระข้างนอก เขาก็ได้เล่าความจริงให้หลวงพ่อฟัง ซึ่งได้เตรียมตัวเตรียมใจ ที่จะถูกหลวงพ่อดุ แต่กลับกลายเป็นว่า หลวงพ่อท่าน ไม่ได้ว่าอะไรแม้แต่คำเดียว ทำให้ลูกศิษย์ เป็นกังวลใจอย่างมาก และไม่คิดว่าหลวงพ่อ จะไม่โกรธเขาเลย ที่คิดแบบนี้ ก็เป็นเพราะว่า หลวงพ่อท่านรักกล้วยไม้กระถางนี้มาก หลวงพ่อท่านก็ได้แต่ยิ้ม และได้กล่าวออกมาว่า ข้าปลูกกล้วยไม้ ไม่ได้ปลูกไว้เพื่อที่จะเอาชนะ หรือโกรธใครหรอกนะ คำง่ายๆสั้นๆ กลับกลายเป็นสัจธรรมในชีวิตของตัวข้าพเจ้าเอง คนทำงานบางคนทำอะไรผิดพลาดนิดๆหน่อยๆ ก็ไม่เป็นไร ไม่จำเป็นจะต้องมาโกรธกันก็ได้ คนเรารักกัน ชีวิตคู่ ก็ผิดพลาดกันได้ ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ก็ปะปนกันไป ยอมได้ก็ยอม ไม่ต้องโกรธ ไม่ต้องเคืองกันนาน สิ่งที่ทำไปแล้ว มันกลับมา เอามาเหมือนเดิมไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปคิดโกรธ หรือว่าโทษใคร คนเรานั้นจะต้องมีความใส่ใจกันให้มากๆ ถ้าเราคิดว่าจะเอาคืนคนนั้น เอาคืนคนนี้ยังไง ชีวิตคนเราก็จะเต็มไปด้วยปัญหา และความริษยา ถ้าท่านคิด นึกถึงขอบคุณคนอื่นบ่อยๆ ชีวิตของท่านก็จะพบเจอแต่เรื่องดีๆ วนเวียนเข้ามาแน่นอน โลกนี้ไม่อาจเป็นตามที่ใจท่านหวังอย่าง 100% แต่ให้เชื่อว่า โลกนี้มันกว้างใหญ่จริงๆ เราอยู่คนเดียวไม่ได้ เราจะต้องมีคนข้างๆ จึงจะดำเนินชีวิตไปได้ แค่นี้ละโยม แค่นี้ก็ปล่อยวางแล้ว แล้วถ้าเราท่านล่ะ หากมีใครสักคนหนึ่งทำพลาดขึ้นมา ทำสิ่งของที่ท่านรักนักรักหนาเสียหาย ท่านจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟหรือเปล่า ลองคิดดูเล่นๆดู ถ้าหากมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับท่าน ท่านจะจัดการกับอารมณ์แบบนี้อย่างไร และแน่นอนว่าไม่มีใครต้องการให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ไม่มีใครต้องใจที่จะอยากให้มันเกิดขึ้น หากท่านรู้จะคิดที่จะปรับตัว และเข้าใจความจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้า ชีวิตของท่านก็จะมีแต่ความสุข อย่าโกรธกันเลย ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก เข้าใจไหมโยม แต่ถ้าหากมันเลี่ยงไม่ได้ จบทำใจไม่ได้ มันเกิดความโกรธขึ้นมาจนได้ ลองมาใช้อุบายระงับความโกรธกันดูนะครับ ประการแรกคือ ให้อดทน อย่าให้โกรธมันใช้มือไปทุบคนโน้นตีคนนี้ อย่าให้โกรธมันไปใช้ปากด่าคนโน้นด่าคนนี้ ใช้ความอดทน ในเมื่อเรายังไม่มีอุบาย ทีนี้อุบาย ถ้าเราจะใช้ ก็พิจารณาถึงอกเขาอกเรา โกรธแล้วเราไปฆ่า ไม่เบียดเบียน ไม่ข่มเหง ไม่รังแก แม้ในใจโกรธอยู่ แต่ไม่ทำสิ่งนั้นลงไป มันก็ไม่มีบาปมีกรรมอะไร ในเมื่อเราโกรธ มันไปสิ้นสุดฤทธิ์แล้ว มันก็หมดไปเอง เมื่อเรายังไม่มีอุบาย ถ้าเรามีอุบายพิจารณาว่า ความโกรธมันเป็นทุกข์อย่างนี้ อย่างนี้ เราไม่ควรโกรธเลย เอาแค่นี้ก็ได้ แต่ประการสำคัญ โกรธแล้วต้องระวัง อดกลั้น อย่าเผลอไปทำความผิดพลาดอย่างรุนแรงขึ้นมา เมื่อทำความผิดพลาดลงไปแล้ว จะเสียใจภายหลัง เช่น พ่อแม่โกรธลูก คว้าไม้เรียว มาเฆี่ยนตีลูกตนเอง อย่างไม่นับมือ จนหนังมันแตกเป็นริ้วเป็นรอยเลือดสาด ในขณะที่เราทำอยู่นั้น เราอาจจะคิดว่าเราได้ทำอะไรสมใจที่โกรธแล้ว แต่เมื่อโกรธมันหายไป อะไรมันจะเกิดขึ้น ความเสียใจภายหลัง เดี๋ยวก็นั่งร้องไห้กอดเขา เราไม่น่าทำเลย ต่อไปเราลองมาใช้ประโยชน์จากความโกรธ กิเลสอันเป็นเค้ามูลที่เรียกว่าอกุศลมูล มันก็มีอยู่3อย่างคือ โลภะ คือความโลภ โทสะ คือความโกรธ โมหะ คือความหลง ทั้ง3อย่างนี้มันเป็นกิเลสที่เป็นเค้ามูลทำให้เกิดบาปอกุศลต่างๆ เมื่อเรามาพิจารณากันให้ละเอียดลึกซึ้งลงไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้ ทั้งสิ่งที่เรานิยมชมชอบว่าเป็นของดี หรือตำหนิประณามว่าเป็นของไม่ดี ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น กิเลส ก็เป็นสิ่งที่เป็นกลางๆ ฝรั่งเขาเข้าใจเช่นนี้ว่า ความโกรธนี้ ก็เป็นประโยชน์ ที่จะกระตุ้นเตือนให้เขาคิดหาทำอะไร ที่จะหนีความทุกข์ ความเดือดร้อนนั้นๆได้ อย่างเช่น อย่าโกรธความทุกข์ยากลำบาก ที่จะต้องเดินเท้า เหมือนอย่างสมัยโบราณ เขาโกรธความลำบาก เขาก็มาสร้างยานยนต์พาหะอะไรขึ้นมาได้ เช่นอย่างพระพุทธเจ้า โกรธกิเลสทั้งหลาย ก็อยากหนีกิเลส ก็บำเพ็ญบารมี เพื่อได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า อันนี้เรามาพิจารณาอย่างนี้ จึงสรุปได้ความว่า กิเลส โลภ โกรธ หลง ทั้งหลายนี้ มันเป็นเหมือนไฟ ไฟเป็นของร้อน เป็นอันตรายมหาศาล แต่คนที่รู้จักใช้ ให้เกิดประโยชน์ ด้วยความระมัดระวัง มีสติสัมปชัญญะ ไฟก็เป็นประโยชน์แก่มนุษย์อย่างมหาศาล เช่นสามารถใช้แรง ผลักดันจรวดไปถึงดวงจันทร์ได้ เพราะฉะนั้น ทั่วๆไปนี้ กิเลสถ้าคนฉลาด ที่จะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เก็บเอาไว้ ให้มันคอยกระตุ้นเตือนใจ ให้เกิดความทะเยอทะยาน ในความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น คนเราทุกคน สิ่งที่เราต้องการก็คือ ลาภ ยศ สรรเสริญ สุข และอำนาจ และสิ่งต่างๆเหล่านี้ เรามีสิทธิเสรีภาพ ในการแสวงหา แต่ว่าการแสวงหาจะต้องมีขอบเขต เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้า จึงสอนให้เราใช้กิเลสให้เกิดประโยชน์ โดยความเป็นธรรม ท่านจึงเอาศีลห้า มาเป็นหลักตีเส้นตายเอาไว้ ถ้าใครจะหาผลประโยชน์ ให้ถูกต้องด้วยศีลธรรม ไม่เบียดเบียนเขา ให้ยึดศีลห้าเป็นหลัก ความหมั่น ความขยัน ความโกรธ เราอาจจะเอาเป็นกำลัง ในการกระตุ้นเตือนใจของเรา ให้เกิดความทะเยอทะยาน ในการหนีให้พ้น จากสิ่งที่เราไม่ชอบ ก็เป็นการใช้ประโยชน์ได้ สำหรับขั้นตอน ในการระงับความโกรธมีอยู่6ขั้นตอนดังนี้ 1. ให้ระลึกถึงโทษของความโกรธ ว่าความโกรธนั้น ให้โทษประการต่างๆหาคุณไม่ได้เลย ผู้ไม่โกรธ ตอบผู้โกรธตนก่อน ผู้นั้นได้ชื่อว่า ชนะสงครามที่ชนะได้ 2. ให้ระลึกถึงความดีของเขา เพราะแต่ละคน ย่อมมีทั้งความดี และความไม่ดีอยู่ในตัว ถ้าหาความดีไม่ได้จริงๆ ก็ให้นึกสงสารเขาว่า ต่อไปจะต้องประสบผลร้าย จากการประพฤติไม่ดีอย่างนี้ 3. ให้คิดถึงความจริงที่ว่าการโกรธคือ การทำให้ตัวเองทุกข์ คนที่โกรธแล้วเป็นสุขไม่มีในโลก 4. ให้พิจารณาว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน กรรมที่เกิดจากความโกรธ จะทำให้ตัวเอง ตกต่ำลงไปอีก 5. ให้พิจารณา พระจริยวัตรในปางก่อน ของพระศาสดาว่า พระพุทธเจ้าของเรานั้น กว่าจะตรัสรู้ ก็ได้ทรงบำเพ็ญบารมี ทั้งหลายตลอดเวลายาวนาน ได้ทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่ผู้อื่น โดยยอมเสียสละ แม้แต่พระชนชีพ ของพระองค์เอง เมื่อทรงถูกข่มเหงกลั่นแกล้ง เบียดเบียนด้วยวิธีการต่างๆ ก็ไม่ทรงแคลนเคือง ทรงเอาดีเข้าตอบ ถึงแม้เขา จะตั้งตัวเป็นศัตรู 6. พิจารณาอานิสงส์ของเมตตา ความโกรธมีโทษก่อผลร้ายมากมายฉันใด เมตตาก็มีคุณ ก่อให้เกิดผลดีมากฉันนั้น ผู้มีเมตตา ย่อมสามารถเอาชนะใจคนอื่น ซึ่งเป็นชัยชนะที่เด็ดขาด ไม่กลับแพ้ ผู้ตั้งอยู่ในเมตตา ชื่อว่า ทำประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น ท่านผู้ฟังครับ กว่าจะได้พบกับคำสอน ของพระพุทธองค์ ไม่รู้ว่า เกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิด อีกกี่ชาติ เมื่อชาตินี้มีโอกาสได้พบแล้ว อย่าพลาดที่จะรับเอามาปฏิบัติ เพื่อให้ชีวิต เข้าถึงรสแห่งพระธรรมปฏิบัติ ถึงจะได้ไม่มาก ก็เอาแค่เรื่องความโกรธ อย่างเดียวก่อน แม้จะดับกิเลสได้ ไม่หมด ขอเพียงแค่ให้ใจสุขได้ สงบได้ ไม่ถูกความโกรธเผาลน ก็เป็นลาภอันประเสริฐแล้ว สำหรับมนุษย์ ผู้ยังมีสติปัญญา ต้อยต่ำอยู่เช่นตัวเรา น้อมกราบคติธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่าน ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ